สวัสดีค่ะ ช่องผ้าทอสุโขทัยนะคะ เราจะมีผ้าสวยๆมาให้ชมกันนะคะ ในเซตนี้ราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะคะ เป็นงานทอยกดอกค่ะ เรามีหลากหลายสีซิ่นเป็นลายตะว้านะคะ ก็ชอบสีไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะว่าสีไหนที่ถูกใจค่ะ สีนี้ก็จะเป็นสีงาช้างนะคะ ลวดลายก็จะเป็นประมาณนี้ ชอบสีไหนทักทายมาเลยนะคะ ไปชมที่เพจร้านบานเย็นผ้าทอได้เลยค่ะ อันนี้เป็นสีงาช้างนะคะ เรามีหลากหลายสีค่ะ อันนี้เป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ น้ำเงินเข้ม เห็นไหมคะ ถูกใจสีไหนทักทายกันมาได้ จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ซิ่นพื้นบ้านหาดเสี้ยวนะคะ แต่ตีนจกเนี่ยเป็นงานทอยกดอก ราคาจะถูกลงนะคะ ราคาเบาๆไม่ถึง 2,000 นะคะ 1,800 ค่ะผืนสุดท้ายเป็นสีเขียวนะคะ เป็นสีเขียว เป็นสีที่นิยมกันในหมู่สาวๆบ้านหาดเสี้ยวเลยนะคะ สีเขียวค่ะ สีเขียวค่ะ นี่เลยนะคะ ถูกใจก็ทักมาค่ะ เรามีส่งทั่วประเทศนะคะ งานทอมือ